อันนี้ก็ทะเลาะกันยังไม่หายนะครับ ระหว่างข้าวสวยกับข้าวเจ้านะครับ
เอาละเดี๋ยวว่าจะใส่บาตรให้
เครียดในกันย้อนว่าบักข้าวเจ้าแบบว่าแบบมาเปิดกล้องเอาแต่ผู้เดียวขั้นนี้ว่าอิหยังบักข้าวเจ้ากับผู้เดียวนี่ตีกันทั้งในเศร้าอยู่
ว่าใส่เหมือนที่ ใส่ยังมีแก่น
ยังไงนะ
เดี๋ยวบอกเลย
มารู้จักแบ่งเมียบอกกันนี่บาสมึงอย่าห้ามกูบาส
ใส่ยังมีแก่น
มึงอย่าห้ามกูเบิ่งกูจะไปเบิ่งไม้กัน อย่ามานะ ขนมเพิ่นส่งมานี่ยาย
จะเอาไป
โอ้ย
ใส่บาตรให้ด้วยให้ได้บุญให้ได้
มันทำเป็นเจ้าตัวสิจะบ่ใส่บาทดอกเจ้าจะกินเองอะไรไม่หมากินนี่มาไม่ต้องไปใส่ดอก
แข็งแรงรวยๆนะ มันเป็นอะไรฮะ
มันจะแย่งผมย่ายผมไม่ได้เฮ็ดว่างั้นมันจะแย่งขั้นนี้ว่างั้นมันจะแย่งอาหาร อย่าตีเด้
มาเฮ็ดข้าวเดียวหก
เดี๋ยวจานลงไปเลยยกมันนะ
ยายแกจักอันดูว่ะอันนี้ยังนี่ของแมวหรือของหมานี่
อันไหน
เอาทงไว้ดีๆเด้อกินของแมวไปได้เด้อนี่
ที่ของหนูลูก เนี่ยอ่ะยายยกให้เลยอ่ะ พูดอ่ะยายเทให้แล้วน้องมันแย่งเลยเห็นไหมมาดูดิ
มึงบักอันนี้มันจะแย่งผมลูกมันจะแย่งนี่
มันหวง ขนมหวงขนม
อีหยัง โอ้อยากได้ขนมใบพระจันทร์อยากกินคือกันละเนาะ
โอ้ยเนาะเอาแบ่งอันนึงนะเขาไม่
อันคันนี้ว่าเอ้ยหมาก็กินเป็นได้อขนมใบพระจันทร์
ให้กินขนมเยอะอ่ะเดี๋ยวคนละคำอ่ะ
เอามาก่อนมาก่อนน้ำได้แล้วน้ำลายแตกแล้ว
ขอบคุณค่ะนี่บ้า อ่ะขอบคุณนะคะ
ผม ก็กินเป็นยาย
มันรู้ว่าขนมคานิวาบอกมันเลยอยาก
คนยังไม่ได้กินเลยเนี่ยมันกินก่อนจะเอาไปทำบุญด้วยยังไม่ได้เอาไปเลย
ยายครับผมด้วยครับ
นั่นหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยบุญไหวแต่ว่า
โอ้ยอ่ะ อันเดียวนะสาม
โอ้ยข้าก็
อุ้ยได้อันนี้ตัวนี้
เนี่ยบ้านเนี่ย
อันนั้นไว้ไปกับรถ
พาหมาไปแลนนั่นน่ะ
นี่ไงที่ดี
มาตั้งนี่น้ำเนี่ย
ไอ้บักเหนียวนั่นมันน่ะแซ่บบอกเพิ่นส่งมาให้
อร่อยมาก
กินพิษเด้อมัน ของหมาหรือของคนนี่อาจยายอาจจะเปลี่ยนมาขนมไหว้พระจันทร์ของหมาเด้แบบว่า ขนมหมาแบบรูปขนมไหว้พระจันทร์แบบว่ามาส่งแบบให้หมาไหม
มันก็เป็นหมาบ่เนาะ
ยังบรู้เลยมันกินก็มา
ของหมาหรือของคนเอาของหมาหรือของคนอาจจะเป็นของหมาก็ได้หมาแทบมาแบบว่าแบบ
ถ้ามันหลากสีจริงๆมันอาจจะเป็นของหมา
ของหมาแบบว่าไม่แมน
ใช้ฟ้า
มันเป็นของหมาแล้วเขาเจ้าแบบว่าเฮ็ดมาในรูปแบบขนมไหว้พระจันทร์
ตัดประวัติออกเดี๋ยวกินขนมมา
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
สรุปของคนหรือของหมา
คนของคน
ของคนบ่
นี่
หลากสีไหม
โอ้เพิ่นกระทรงมาให้คนละล่ะเพิ่นก็คิดฮอดคนอยู่
ขนมไหว้พระจันทร์ของคน อุ้ยของดัง ออกรายการติงเลย
บ่ พูดแล้วแซ่บเลยบ่ดิเอา ที่แรกว่าบ่แซ่บดอกพ่อออกรายการกินก่อนบ่นี่
ออกรายการ
อืม
ออกรายการทีวีเต็มเลย
แซ่บบ่บ่เนี่ย
แซ่บ คำหนึ่งมาคำหนึ่ง
พอแล้วจะให้กินหลาย
พอแล้วพอแล้ว
หมาหมา ห้ามเยอะ
ห้ามหลาย
พอแล้วลูก
อืม
ของแพง
ไม่กันว่าคำข้านิยาข้านิว่าคอยกินเบิดแล้วยาย
คณิยามันหลด ของแพงลูก
หล่นเบิดแล้วบัดนี้มีหอดอาหารแมวเสียงซ่องมาดีๆแล้วกินของแมวบ่ได้ได้ยายนี่
บักข้าวจ้าวนี่มึงแต่หลายเที่ยแล้ว นี่หยังว่าให้แต่มันกินบ่หันมาทางนี้จักเที่ยเวลาเปิดกล่องก็เอิ้นแต่มันบ่เอิ้นสวยจักเที่ยสวยเฝ้าเด้อ
เอาละลูกเอาละเอาละ
หายผัวได้ปะเนี่ย
มันจะเป็นโรคอ้วนคืออีสาน
บ่เป็นดอก ทำท่าว่าโรคอ้วนล่ะ
โอ้อร่อยมากเลย
ทำยันเฮาเป็นโรคองโรคอ้วนเจ้าของจะเก็บไปกินเองแล้วอย่ามาเว้า
ขอให้คานิบ้ารวยๆนะคะรวยรวยรวยเป็นสิบสิบล้านเป็นพันพันล้านเด็กๆจะได้กินอาหารตลอดทุกเดือน
<laughs> อะ
ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้น
มีหยังอีกมีอีกบ่นี่
พอแล้วไปกินน้ำ กินอาหารเม็ดเยอะแล้ว
อืม
ขนมกินเยอะไม่ได้
ขนมเต็มบ้านเลยมีแต่ข้าวดีว่าเต็มเลย
พูดอ่ะ